ครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาแอร์เป็นแอร์บ้านนะครับ ให้ทำการต่อเกจ สายน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้เลยครับ หมุนให้แน่นนะครับ มั่นใจว่าแน่นแล้วก็ ให้ทำการเตรียมอุปกรณ์วัดกระแสไฟ เป็นมิเตอร์นะครับ ตั้งค่าไปไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ แอมป์แล้วกัน เพราะว่าเราจะได้ดูกระแสของ คอมแอร์ด้วยนะครับอ่ะเราก็เอาไปคล้องไว้ที่สาย คล้องไว้เส้นเดียวนะครับขอคล้องเส้นนี้แล้วกันอ่าแล้วก็เตรียมดู ไว้อ่านค่านะครับ ปึ๊บหลังจากนั้นเราก็ต่อเกจเข้า ตรงไอ้ที่ ไขสอนวาล์วสวิตช์นะครับ โยงเข้ามาหาเกจแล้วก็ปิดเกจไว้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ทำการ แนะนำให้ คว่ำถังนะครับคว่ำถังแล้วก็หงายถังสลับกันเพื่อเราจะได้ เอ่อเนื้อน้ำยาล้วนๆครับเพราะว่าถ้าบางทีหงายมันจะเป็นแรงดันอากาศนะครับ ก็สลับกันได้ครับ แต่ผมขอคว่ำถังไว้ก่อนแล้วกันเพื่อจะเอาแรงดันน้ำยาล้วนๆอ่ะปึ๊บ อ่ะ คว่ำถังแล้วก็ทำการเปิดวาล์วเลยครับ เดี๋ยวปึ๊บ อ่ะเปิดวาล์วไว้เลยครับ เปิดให้สุดเลยครับ ปึ๊บ อ่าหลังจากเปิดสุดแล้วก็ผมจะขอคว่ำถังก่อนแล้วกัน แล้วก็ไล่อากาศนะครับไล่อากาศออกก่อน อืม ปึ๊บ ไล่อากาศทั้งสองฝั่งเลยครับฝั่งนี้ด้วย โอเคหลังจากการทำไล่อากาศเราให้เราเติมน้ำยาก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดแอร์นะครับเพราะว่า แอร์มันจะเปิดไม่ติดครับช่วงแรกๆเราต้องเติมน้ำยาให้แรงดันเข้าไป ใน คอมเพรสเซอร์แอร์สัก สักระยะก่อนนะครับไม่งั้นแอร์เปิดไม่ติดครับเพราะว่าไม่มีแรงดันอ่ะทำการปล่อยเลยครับ ปล่อยเกจเลยครับปึ๊บ อ่าปล่อยแล้วก็ปิด อ่าปล่อยแล้วก็ปิดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะหลังจากนั้นเราไปเปิดคอมแอร์ช่วยนะครับ หลังจากที่เราเปิดคอมแอร์ คอมเพรสเซอร์ทำงานครับเราก็ให้ทำการปล่อยน้ำยาต่อเนื่องเลยครับ ทำการหมุนหมุนปล่อยน้ำยาเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็ ทยอยปล่อยแล้วก็ปิดนะครับอย่าไปปล่อยทีเดียวนะครับเพราะว่าแรงดันสูงครับค่อยๆคลายไปนะครับ ปึ๊บ กับการดูควบ กระแสแอมป์ ดูกระแสแอมป์ไปด้วยนะครับ ต้องดูสเปคของคอมแต่ละรุ่นครับว่ากระแส กินน้ำยาอยู่ที่เท่าไหร่ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราให้เราไปเปิด อุณหภูมิแอร์ไปไว้ที่สักประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือต่ำกว่ายี่สิบห้าองศาครับความเร็วของพัดลมก็ประมาณเบอร์สามครับเดี๋ยวผมทำการไปตั้ง ระบบแอร์ข้างในนะครับ ทำการตั้งระบบเลยครับ อ่ะขอไว้ที่ยี่สิบองศาแล้วก็ ความเร็วพัดลมประมาณเบอร์สาม อ่า โอเคเบอร์สามพอครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำยาต่อกันครับ อ่ะทำการปล่อยน้ำยาไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆเลยครับ ปึ๊บ อ่าสังเกตว่าไอความร้อนออกมาไหมครับเพราะว่าถ้าไอความร้อนออกมาก็แสดงว่าทำงานปกติครับ แล้วก็ดูกระแสไฟควบคู่ไปด้วยนะครับ อย่าให้กระแสไฟเยอะเกินนะครับ ก็ดูสเปคของคอมแต่ละรุ่นว่ากินกระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่อย่างตัวนี้กินอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินห้าแอมป์ครับ สี่จุด สี่จุดนิดๆอ่าเราได้แค่สามเราก็ต้องเติมอีกนะครับ เอ่อเดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนแล้วกัน ครับหลังจากที่เรา เติมน้ำยาเข้าระบบแล้วก็ไปเช็คดูระบบข้างในว่า ได้รับความเย็นไหมถ้าได้รับความเย็นแล้วก็ มาตรวจสอบข้างนอกอีกทีนะครับทำการปล่อยเกจอีกครั้งนะครับปึ๊บ ว่าจะเติมได้อีกไหมแล้วก็ปิดนะครับอย่าเติมทีเดียวรวดเดียวครับแรงดันสูงครับค่อยๆปล่อยแรงดันน้ำยาเข้าไปนะครับ อ่าปึ๊บ ตัวนี้ผมเติมไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ มาดูสเปคข้างหลังนะครับอ่ากระแสไฟกินอยู่ที่ สี่จุดสาม เราไม่ให้เกินห้านะครับเพราะว่าสเปคตัวนี้ กินกระแสไฟอยู่ที่แค่ สี่จุดนิดๆนะครับ อ่าไม่ให้เกินสเปคของเขาที่ตั้งไว้เราก็เอาประมาณนี้พอครับ อ่าก็ถือว่า ผ่านแล้วครับ ไม่เกินสี่ สี่นิดๆไม่เกินห้านะครับอยู่ประมาณ สี่จุดสี่ นะครับ ก็ ความเย็นผ่านนะครับข้างในก็เย็น ก็เป็นวิธีเติมน้ำยาแอร์ด้วยตัวเองง่ายๆก็วิธีปิด ก็ทำการปิดเกจแล้วก็ถอด วาล์วออกให้อย่างเร็วนะครับ แล้วก็ปิดตัวถัง ถังตัวนี้เราจะหงายขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อจะเอาแรงดันขึ้นมาเพิ่ม แต่ผมขอน้ำยา ล้วนๆบางทีก็สลับหงายได้ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้แล้วกันครับ เติมน้ำยาแอร์ด้วยตัวเองง่ายๆ ตอนนี้แอร์เย็นเฉียม เย็นฉ่ำเลยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ